สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูต้นเสาวรสนะครับ ต้นนี้ผมได้สั่งซื้อนะครับมาจากเพจนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เพจ ต้นกล้าพันธุ์ไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจราคาถูกนะครับ ซึ่ง ได้จำหน่ายต้นเสาวรสหวานสีม่วงนะครับ ขนาดต้น ยี่สิบ เซนนะครับ ตามที่บรรยายไว้ รสชาติหวานอมเปรี้ยวลูกใหญ่มีกลิ่นหอมปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับ หนึ่งชุด สามต้นหนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทรวมหนึ่งร้อยห้าสิบ หกต้นสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบเป็นสองร้อยสิบบาท สิบต้น แถมหนึ่งต้นสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ อ่าก็จะมีเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม อ๋อไม่ใช่ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ ห้าคุณปานะครับ ใครสนใจก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็สั่งซื้อทั้งหมดยี่สิบต้นนะครับยี่สิบต้นนะครับวันนี้ก็ ของเพิ่งมาถึงนะครับสั่งมาเมื่อวานนะครับของถึงวันนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับตามที่เขาบรรยายได้เลยครับผมต้นยี่สิบเซนนะครับ ต้นสวยงามมากนะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับไม่มีเสียหายสักต้นนะครับ นี่ครับห่อแพ็คมาอย่างดีนะครับผม ก็ผมซื้อทั้งหมดยี่สิบต้นนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแถมให้สองต้นนะครับแถมให้สองต้นนะครับถือว่าผ่านครับให้ผ่านนะครับต้นสวยงามมากนะครับผม ต้นสวยงามนะครับผมสั่งมายี่สิบสองต้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ตามเพจนะครับต้นกล้าพันไม้ป่าไม้เศรษฐกิจราคาถูกนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม confirm นะครับ ต้นสวยงามนะครับนี่ครับต้นสวยงามนะครับผมสั่งยี่สิบต้นนะครับ อ่าถ้าเป็นบางคนนะครับอาจจะใส่กล่องเดียวให้มันครบเลยนะครับแต่เจ้านี้สุดยอดนะครับ แบ่งต้นละ อ่าใส่ลังละ สิบต้นนะครับลังละสิบต้นนะครับผมสั่งมายี่สิบต้นก็สองลังนะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับถือว่าผ่านนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับอันนี้ผมก็เอาเอามานำเสนอให้ดูนะครับผมปลูกทั้งหมดยี่สิบต้นนะครับจะเอามาปลูกที่สวนมะเดื่อนะครับ ใครที่อยากชิมก็นะครับอีกไม่กี่วันนะครับ อีกประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับเรามาชิมนะครับเสาวรสนะครับ เราก็จะปลูกเพื่อจำหน่ายผลสดด้วยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเผื่อใครสนใจนะครับพอเป็นแนวทางนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับต้นไม้นะครับเราสามารถที่จะเพาะแล้วก็ทำตลาดออนไลน์ได้นะครับอะไรก็สามารถที่จะส่งได้นะครับทุกวันนี้นะครับ ช่องทางการสื่อสารการตลาดที่มันเป็นออนไลน์นะครับมันสามารถที่จะเข้าถึงความต้องการแต่ละคนได้ง่ายนะครับจะสั่งของก็ง่ายนะครับรอจ่ายตังค์ที่บ้านนะครับจากแต่ก่อนเราซื้อต้นไม้เราต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับแต่ทุกวันนี้เห็นไหมครับ รถมาถึงที่บ้านเลยนะครับจ่ายตังค์หน้าบ้านนะครับ นี่ครับวันนี้ผมก็พอใจในสินค้าก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ